โน้ตบุ๊ก Acer Nitro 5 ของคุณพี่ทวิตนะครับคุณพี่ทวิตส่งมาจากกทมนะครับด้วยการ เสียบไฟจ่ายไฟไม่เข้านะครับคุณพี่เขียนมาจ่ายไฟไม่เข้าเปิดเครื่องไม่ติด <coughs> อาการคือเปิดเครื่องไม่ติดไฟไม่เข้านะครับแต่บานพับจอแตกด้วยนะครับนี่นะครับดันจอแล้วประมาณนี้เลย แดงจับ ground นะครับ ดำจับที่คอย L ประมาณนี้นะครับ โอห์มไหนต่ำนะครับอันนี้ไม่ต่ำนะครับ อันนี้ไม่ต่ำนะครับ ตำแหน่งนี้ไม่ สวัสดีครับเจอกันกับผมช่างพงษ์สำหรับวันนี้นะครับเรามาซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊ก Acer Nitro 5 ของคุณพี่ทวิตนะครับคุณพี่ทวิตส่งมาจากกทมนะครับด้วยการ เสียบไฟจ่ายไฟไม่เข้านะครับคุณพี่เขียนมาจ่ายไฟไม่เข้าเปิดเครื่องไม่ติดแล้วก็บานพับจอแตกด้วยนะครับอาการจะประมาณไหนยังไงเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับคุณพี่ทวิตและท่านผู้ชมไปรับชมกัน โอเคนะครับมาดูกัน ของคุณพี่ ทวิตนะครับขออนุญาตนะครับ เซ็นเซอร์นิดนึงก่อนนะครับ ของคุณพี่ทวิตนะครับเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรใส่มาด้านในกล่องเลยนะครับทวิตณัฐพันธ์นะครับ เขตออมแขวงออมเงินนะครับเขตสายไหมกทมนะครับอาการเสียไฟไม่เข้าเปิดเครื่องไม่ติดแล้วก็บานพับจอแตกนะครับ อยากให้เพื่อนๆทางไลฟ์ดูด้วยนะครับเนี่ย ลูกค้าผมจะเขียนมาประมาณนี้ทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับนี่ ดูได้นะครับ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาก็ประมาณนี้ ผมก็จะได้ติดต่อง่ายๆนะครับไม่ใช่ว่าอะไรหรอกครับบางทีขนส่งก็ไม่มีหน้ากล่อง โอเคนะครับวิธีการดูโมเดลก่อนเลยก่อนที่เราจะซ่อมนะครับ ผมจะไม่พับจอนะครับ วิธีการดูโมเดลของเครื่องรุ่นนี้นะครับ พับหน้าจอนี่นะนี่ จะเป็น Acer Nitro 5 AN515-51 นะครับตำแหน่งนี้เลย นี่นะครับเพื่อนๆนี่ อาการคือเปิดเครื่องไม่ติดไฟไม่เข้านะครับแต่บานพับจอแตกด้วยนะครับนี่นะครับดันจอแล้วประมาณนี้เลย นะครับแตก แตกนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นนะครับทางไลฟ์นี่ นะครับ ดันจอแตกโอเคผมจะเสียบจ่ายไฟนะครับ ผมจะใช้ supply จ่ายไฟเพื่อนๆสามารถดูกระแสตำแหน่งนี้ได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ จ่ายไฟนะครับ นี่ครับตำแหน่งขึ้นประมาณนั้นคือช็อตนะครับกระแสช็อต เราเรียกว่าช็อตเต็ม max นะครับภาษาช่างนี่ครับ อย่างนี้จ่ายไฟไม่ได้ครับช็อตแน่นอน 100% โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดมานะครับวัดไฟกันนะครับไปทำกันมาดูกันนะครับคุณพี่ทวิตผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะซ่อมนะครับเพื่อนๆเราต้องดู part board กันก่อนนะครับ part board จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนี่ตำแหน่งนี้เลยนะครับจะเป็น LA-E 911P Revision 1V นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ขั้นตอนการซ่อมของผมก็จะประมาณว่า อันนี้มันจ่ายไฟไม่ได้นะครับจ่ายไฟปุ๊บนี่ช็อตแล้วนะครับช็อตเต็ม max แล้ว ทีนี้ผมก็จะไล่วัดนะครับ ไล่วัดโอห์มก่อนเลย จริงๆ scope เนื้องานด้วยตาก็ได้นะครับ ยังไม่ถึงขั้นใช้วงจร อาจารย์อานนท์ได้สอนไว้ว่าอาการนี้คือระบบไฟสูงช็อตนะครับถ้าเพื่อนๆที่เคยเรียนกับอาจารย์อานนท์นะครับอาจารย์อานนท์ทามีนะครับ ผมก็เป็นศิษย์กับอาจารย์อานนท์คนหนึ่งนะครับ ศิษย์รุ่นน้องๆแล้วครับ รุ่นพี่ๆเขาเก่งกล้าไปหมดแล้วครับ คนเก่งนี่ก็จะเงียบๆนะครับเขาจะอยู่เฉพาะเขาแหละผมนี่ ไม่เก่งแต่อวดเก่ง <laughs> โอเคดำจับกราวนะครับ ผมตั้งย่านไดโอดนะครับดำจับกราว แต่แดง ผิดครับขออนุญาต แดงจับกราวนะครับ ดำจับที่คอย L ประมาณนี้นะครับ โอห์มไหนต่ำนะครับอันนี้ไม่ต่ำนะครับ อันนี้ไม่ต่ำนะครับ ตำแหน่งนี้ไม่ต่ำครับ 0.3 โอเคครับผมตั้งย่านไดโอดนะครับผมไม่เคยได้ใช้ ย่านโอห์มเท่าไหร่น้อยมาก ตำแหน่งนี้นี่ครับนี่ต่ำเลยนี่0โอห์มเลย ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้เสี่ยงเลยนะครับถ้า0โอห์มเลยน่าจะเป็นไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับ คอยนี้ นี่009นะครับ CPU จะต่ำอยู่แล้วนะครับ โอเคได้นะครับ ชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมสโคปเนื้องานในชุดนี้นะครับว่าตัวไหนเสียยังไงครับประจำกันครับ test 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 โอเคนะครับของคุณพี่ทวิตผมจัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับวางซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด test ให้ดูก่อน ว่าได้หรือยังนะครับ ปรับฝั่งนี้นะครับ พลิกด้านเลยแล้วกัน จะได้ง่ายผมวางซิลิโคนให้ใหม่แล้วนะครับของคุณพี่ทวิต เสียบจ่ายไฟนะครับ นี่ครับไม่ช็อตแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องนะครับ จะเป็นขาที่27 28นะครับสองขานี่ นี่ครับผมเสียบ USB tester เข้าไปด้วยดิ กระแสมาแล้วนะครับ ใช้ tester ขออนุญาตนะครับ นะครับกระแสมา 1.2 นะครับ บูตวนนะครับผมไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ RTC เดี๋ยวผมจะวัดแบตเตอรี่ RTC ด้วยว่ายังมีไฟปกติไหมแล้วผมจะเปลี่ยนให้นะครับถ้าหมดเลยยังไง 0.8 นะครับบูตวนรอบหนึ่งนะครับรอบที่หนึ่ง รอบนี้แสงจะจ้าๆหน่อยนะครับ 1.3 สักครู่หนึ่งนะครับเขาจะบูตวนประมาณ3รอบนะครับ3รอบ เครื่องเปิดติดแล้วก็บูตวน3รอบ นี่ครับ tester ร้องนะครับ ได้นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำความสะอาด body ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะประกอบ นะครับประกอบเดี๋ยวซ่อมบานพับจออีกทีหนึ่งนะครับไปทำกันครับโอเคมาดูกันนะครับคุณพี่ทวิตเมนบอร์ดเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ผมจะซ่อมบานพับจอนะครับตำแหน่งนี้ครับเห็นไหมครับน็อตหลุดออกไปนี่นะครับที่แตก แล้วก็บานพับข้างนี้ก็หักออกจากกันนะครับนี่เห็นไหมครับแล้วก็แข็งนะครับ ด้านนี้ก็จะหลุดเหมือนกันแล้วก็แข็งนะครับแต่ยังไม่หัก น็อตก็จะติดตำแหน่งนี้หมดออกมาทั้งหมดนะครับผมจะไม่คลายน็อตที่ติดลงมานะครับนี่เห็นไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะซ่อม บานพับจอนะครับแล้วมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมนะครับขั้นตอนการซ่อมผมจะคลายน็อตก่อนเลยนะครับคลายน็อตนี่นะครับให้อ่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็จะ เติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันนิดหน่อยแล้วก็ยึดน็อตนี้กลับไปนะครับประมาณนี้นะครับ น็อตหลุดตำแหน่งนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับมาดูกันนะครับคุณพี่ทวิตผมได้ซ่อมบานพับจอกลับให้แล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับ อ่อนแล้วอ่านตำแหน่งนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็วางน็อตกลับให้ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ได้นะครับของคุณพี่ทวิตแล้วเราไปประกอบนะครับประกอบทั้งหมดเลยแล้วมาดูกันนะครับว่า จะขึ้นภาพ ใช้งานปกติไหมนะครับไปทำกัน มาดูกันนะครับคุณพี่ทวิตผมได้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับมุม body ด้านนี้สนิทนะครับด้านนี้ก็สนิทนะครับด้านนี้สนิทนะครับ ผมใส่น็อตให้ครบทุกตัวนะครับ โอเคมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ ดูบานพับจอก่อนเลยนะครับนี่ ผมจะให้อ่อนตำแหน่งข้างหลังนี้นะครับให้อ่อนไปหลังมันจะสุดแค่นี้นะครับของพี่ ผมจะให้อ่อนนิดนึงนะครับประมาณนี้ บานพับจอผมซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เสียบปลั๊กนะครับ ขยับไปนิดหนึ่งเปิดเครื่อง นะครับกินกระแสมานะครับ 1.6 1.5 นะครับภาพมาเข้า OS เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับ ในส่วนอื่นๆไมค์เว็บแคมนะครับ USB นะครับ คีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหม touchpad คลิกซ้ายคลิกขวาได้ไหมนะครับลำโพงเสียงดังปกติดีไหมนะครับ ผมจะตรวจเช็คให้คุณพี่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะแจ้งคุณพี่ครั้งหนึ่งนะครับ ของคุณพี่มี NVMe 1 ตัวนะครับกับฮาร์ดดิสก์1ตัว CPU จะเป็น Core i5 Gen 7 นะครับ จอเป็น3 IPS นะครับ IPS Full HD 30 pin นะครับ Slim โอเค มี password นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอ password คุณพี่แล้วก็จะแจ้งคุณพี่ครั้งหนึ่งครับตรวจเช็คให้นะครับผม โอเค ใช้งานได้แล้วครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงจะทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ทวิตนะครับที่ไว้วางใจส่งโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลกัน คุณพี่ส่งมาจากกทมนะครับขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลย สามารถ add ไลน์ ID หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ